เมนูก็มาเสิร์ฟนะครับสิบรายการแรกของเราในวันนี้นะครับ อ่ะเริ่มที่อะไรก่อนดีครับพี่
อ๋ออันนี้ก็ง่ายๆก่อนเลยครับซุปฟักทองครับ
ซุปฟักทอง
นะครับแล้วก็อันนี้หมูทงคัตสึ
ทงคัตสึนะฮะ
ใช่ใช่
ดูมีความเผ็ดเล็กน้อย
อ่าครับ
ดูจากสี
แล้วก็อันนี้จะเป็นหม่าล่าอ่าซีฟู้ดหม่าล่า
ซีฟู้ดหมาล่านะครับ
อ่าครับแล้วก็อันนี้ละกันเป็นชื่อว่าเกี๊ยวซ่าไก่
เกี๊ยวซ่าไส้อะไรอะ
กับทัฟเฟิลมั้งอันนี้เขาเขียนนะ
อ่ามีทัฟเฟิลด้วยโอเค
อืมอืมอืม
นี่ไก่ดูโอ
อ่าไก่ดูโอใช่
เป็นรสอะไรกับอะไรฮะจำได้ไหม
เขาบอกว่าเป็นสเต็กกับเทริยากินะ
สเต็กกับเทริยากินะครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นไงนานาชาติสมใจ
เออน่าสนใจจริงๆอันนี้เขาเรียกว่ามันฝรั่งและเห็ดชุบแป้งทอด
ครับผม
อันนี้บักกุเต
บากุเตนะฮะ
อ่า ส่วนนี้ก็ขนมปังกระเทียมชีส
ขนมปังกระเทียมชีส
อืม อันนี้เหรออันนี้จะเป็นสลัดหมูหมักเครื่องเทศสไตล์เป็นยำๆนิดนึงเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสุดท้ายเป็น
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบกรอบหมูเกาหลี
หมูเกาหลีนะครับผม
ก็ดูน่ากินหมดเลยนะ
มาเริ่มชิมกันดีกว่าเอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อนขนมปังก่อนไหมเดี๋ยวใช้ส้อมตัวเองได้เลย
ได้
เขามีซอสพริกให้ด้วยแล้วนะฮะ
อืม
ว้าว หน้าชีสด้วยนะกินเลย คาร์โบไฮเดรตก่อนเลยมื้อแรกอิ่มนะฮะอร่อย มันก็ feel แบบเหมือนขนมปังที่เรากินตามพวกร้านสเต็กอะไรเงี้ยขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมดูจะเข้ากันหรือเปล่า โอ้ซอสพริกดี อืมสูตรไหนเขาเนี่ยเข้ากัน